พี่นุ่นเคยเห็นฟันกูในเวอร์ชันที่เป็นเหมือนเล็บหมามาแล้วก็คือมันแหลมแหลมแหลมแล้วกัดเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ขาด
อ่า อ่า ใช่ เหมือนคิงคองอ่ะตอนนั้นอ่ะ
แล้วพี่นุ่น
ให้นึกภาพ
แล้วพี่นุ่นนั่นคือคนที่บอกกูว่ามึงไปดัดฟันเถอะไปทำอะไรก็ได้กับฟันมึง
อ่า
ซึ่งจังหวะที่บอกคือกูเต้น b-boy อยู่หน้าห้องน้ำตอนนั้นกูจำได้เลย คืออยู่กับผมในสมัยแบบผมไม่เป็นเด็กแบบใส่ผ้าเช็ดตัวพี่เพื่อนพี่สาวมาหรือเฮียอะไรก็ตามกูไม่สนใจกูมีพื้นที่
อ่า
space กูอยู่หน้าห้องน้ำมันคือเต้น b-boy
เต้นบีบอยใส่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
เห็นหงเห็นหำหมดผมชิล
มันชอบโชว์ทุกคนถ้าใครที่แบบตามโฟร์อยู่รู้ไว้เลยนะโฟร์ชอบโชว์
ถ้าเกิดละถ้าเกิดไม่ติดว่าใน
show off มาก
Facebook มันมี sexual harassment กูแก้ผ้านั่งไปแล้วเอาจริงไม่แคร์หรอก
<laughs> ไม่แต่นี้โตขึ้นแล้ว
เหมือนเดิม
กูก็อุตส่าห์พูดให้มันดูด
มันไม่ทันแล้วแต่พี่มาแล้วผมรู้แล้วว่าวันเนี้ยผมรู้แล้วว่าวันเนี้ยภาพลักษณ์ที่กูสั่งสมในวงการบันเทิงมาสิบปีเนี่ยแม่งพังตรงนี้แหละ
ี โอเค แล้วก็หา inspiration เยอะๆเมื่อก่อนจะมีห้องสมุด
อืม
ซี ดี ซี ไปทุกวัน
อ่า
อืม
เพราะว่าไปอ่านหนังสือ
ใช่ไปดู
โห ทุกคนคาดหวังเล่นมุกมันต้องมุกแล้วเมื่อกี้พี่ลองพูดมาผมพูดมาใหม่นะพี่ถามแล้วพี่ถามผมนะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนมันจะมีห้องสมุด
ใช่ ทำไมอ่ะ อ่ะ
ซี ดี ซีไปทุกวัน
อ่ะ ไปทำอะไร
พี่ก็ต้องโอ้ คุณต้องชงคุณชงผิดอ่ะคุณต้องชงว่าไปอ่านหนังสือเหรออะไรเงี้ยเอาใหม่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 โอ้เอาใหม่แบบมือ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 มุกนี้ต้องหามุกนี้ต้องหาห้าสี่สามสองเนี่ยอย่างผมเราเป็นคนหาความรู้ให้ตัวเองตลอดเวลาอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมีมีห้องสมุด
อ่ะไปอ่านหนังสือ โอเค อืม
ซี ดี ซี เนี่ยผมไปทุกวัน
ไปอ่านหนังสือ
แอร์มันเย็น
โอเค
โหเงียบเงียบ โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเงียบจนอยากขี่กีสกีเลยสัตว์ โอเค จริงอยากยกตัวอย่างมากเลยนะว่าใครแบบไม่ได้มีดั้งและสวยแต่คิดไปคิดมาว่ายกตัวอย่างให้ปุ๊บกูโดนด่าแน่ๆไม่เอาเดี๋ยวทัวร์ลง
โอเค
ตอนนี้เมื่อกี้รถทัวร์ในหัวความคิดกูรถทัวร์แม่งขับผ่านมาละ แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยพอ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 กูเลือกที่จะไม่พูดปุ๊บรถทัวร์แม่งไปละ
<laughs> แล้วเราก็ไม่บอก อ่า
ไปจอดป้ายหน้าเลยเว้ยไม่พูดเว้ย
โอเค
เป็นการเหมือนแชร์ประสบการณ์คุยกันเรื่องแบบปรึกษาปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนี้เนี่ยเรามีเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตผมมาตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกูจีบสงจีบสาวแล้วกูปรึกษาเขาว่านู่นนี่นั่นมา
เมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบอกบอกกลางรายการเลยนะว่าถ้าต่อไปนี้ใครที่โพสต์ไปจีบแล้วเอาพี่นุ่นไปอ้างเลิก อย่าไปหลงคารม
เออาเออากูหยิบคอนแทคเลนส์ฟรีให้ตลอดไอ้บ้าโอ้ยโอเคมีแฟนแล้วมาต่อฮะมาโอเคครับตอนนี้สายแรกมายัง
<laughs>
จริงๆจะจะเหมารวมทั้งองค์กรก็ไม่ถูกไม่อาจจะเป็นแค่คนคนเดียวที่แม่งในองค์กรแบบนี้แต่ดันคนคนนั้นเสือกมีอำนาจเท่านั้นเอง
อืม ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็
เช่น
お前はもう死んでいる。何？
ไม่เช่นเช่น
<laughs>
เนี่ยแวะเข้ามาทัวร์กูตลอดเลยโอ้ย พูดตรงนี้เลยตั้งแต่เกิดมานี่คือครั้งแรก ที่ผมได้สัมภาษณ์พี่
อ่าใช่
ไม่เคยได้สัมภาษณ์กัน
ใช่ไม่เคยนั่งคุยอะไรอย่างงี้ปกติเจอก็กินหมูกระทะ
เออ เอ อาร์ กินหมูกระทะแล้วเขาจ่ายนะฮะเสมอเป็นอย่างนั้นมาตลอด
เออ ดาดฟ้ามากินไก่ทอด
จะ เชิญเชิญไปเชิญไปเจอสยามก็ไปกินข้าวเขาก็จ่ายนะครับผม
คุยกันก็โบ๊ะบะไร้สาระ
เชิญ เชิญไปเอเชียทีคไปกินข้าวกันเขาก็จ่ายนะครับผมนั่นแหละฮะส่วนใหญ่พี่นุ่นจะเป็นตำแหน่งเลี้ยงข้าวซะมากกว่านะฮะวันนี้เป็นครั้งแรกที่
อ่าโอเค นั่นแหละถ้าเดี๋ยวสองอาทิตย์ใช่ไหมมีมีแขกรับเชิญมาฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะโทรมาในรายการเป็น
ชิบหายแล้ว
เป็นคุณนุ่นอายุสามสิบสอง
ปรึกษา
ปรึกษาในเรื่องของการที่มีน้องและเพื่อนที่รู้จักไม่เคยออกที่อะไรเลยในชีวิต ไม่ว่าจะโทรศัพท์พัง
ไม่
<laughs> ไม่ว่าจะที่อะไรหาย
เอางี้ดีกว่ารถกูชนน่ะไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเขาเลยเขาโอนตังมาจ่ายค่าประกันให้กู
<laughs>
สุดยอดปะล่ะพี่นุ่นอ่ะ
It's the motherfucking D O double G.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ